เย็นๆมีรถมานำเสนอครับ คลิปนี้จะ พามาดูดราก้อน ดราก้อน สองพันห้า ปี สองพันหนึ่ง ครับ สภาพผมว่ามันก็พร้อมดีนะ หาใช้หาขายไม่ต้องทำงานอะไรเลยครับ ไม่ต้องเก็บงานเลยรถ พร้อมๆใช้เลย รถนี่มี เก็บสีมาทั้งคันแล้วครับ แต่รถมันสภาพมันพร้อมครับ นี่ครับสภาพสีภายนอกดูเลยครับ ก็สวยๆงามๆเลย พูดถึงดราก้อน มันก็ สภาพประมาณนี้ครับ จะเอา เกินนี้ไปมากก็คงจะ หายากอยู่ ก็สีสวยพร้อมใช้งาน ภายในก็สวยนะคันนี้ นี่ครับภายในเขาก็ หุ้มทำงานมาเก็บงานอย่างดี เบาะเบอร์ไฟฟงไฟฟ้าอะไรก็ถือว่าใช้ได้ หาใช้หาขายก็เบอร์เดิมครับ โทรมาพูดมาคุยได้นะ รถพร้อมๆ แม็กสิบแปด ยางเต็ม ขับดี แอร์เย็น ซื้อไปไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมครับ คนหาใช้ก็ผมว่าอย่างเหมาะ